แม่อิ๋มพากิน
วันนี้เราจะมาทำวิธีทำการยำนะคะ เรามาหั่นหมูยอกันก่อนนะคะ ไว้ลวก หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหั่นเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็หั่น บางคนก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเนาะ บางคนก็หั่นเป็นแบบยาวนะคะ ใครชอบแบบไหนก็หั่นได้เนาะ แต่ว่าเราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เพื่อจะได้กินง่ายเนาะ หั่นไปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็ต้มน้ำไว้ลวกเนาะ ลวกให้สุก เราจะลวกหมูยอก่อนนะคะ ลวกหมูยอเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็น แล้วก็ตัก แล้วก็ลวกลูกชิ้นเนาะ แล้วก็ตักใส่จาน แล้วก็มาลวกปลาหมึก ลวกเสร็จแล้วเราก็ไปสะดุ้งน้ำแข็ง จะลวกไม่นานนะคะ ลวกปลาหมึก สะดุ้งน้ำแข็งแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เด้งๆ หมูยอก็ใส่ช้อนน้ำแข็งเนาะ แล้วก็มาวิธีการเตรียมของนะคะ มีผักหอม มีหอมใหญ่ มีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศจะเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆ แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อจะได้กินง่ายๆเนาะ หั่นออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มาเตรียมน้ำยำนะคะ ต้มน้ำตาลเนาะ จะมีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกแดง แล้วก็พริกสด พริกแห้ง ก็ใส่มีน้ำกระเทียมดอง เราจะปั่นใส่ด้วยกันนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปแล้วก็ปั่นรวมกัน แล้วก็จะไปเก็บมะนาวอยู่สวนหลังบ้าน มะนาวสดๆเลยนะคะ จากต้น ใส่มะนาวเยอะๆ เราจะไม่ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ จะใช้มะนาวสด แล้วก็จะมาปรุงวิธีการปรุงน้ำยำนะคะ ใส่รสดี ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวก็ใส่2สูตรเลย มีสูตร เจแล้วก็ไม่เจ แล้วก็ใส่น้ำปลา บางคนไม่ใส่ก็ได้น้ำปลา แล้วก็ใส่เกลือใส่ ผงชูรสเล็กน้อยก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวที่เราบีบไว้แล้ว น้ำมะนาวสดๆ คั้นสดๆเลยจากต้นนะคะที่บ้าน คนให้เข้ากันเราก็ชิมดูนะคะ ชิมดูว่าได้รสหรือเปล่า ไม่พออะไรเราก็เติมนะคะ น้ำยำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ มีปลาหมึกที่เราลวกไว้แล้ว มีหมูยอ มีลูกชิ้น ลวกเส้นมาม่าไว้แล้ว มีถั่วลิสงนะคะ แล้วก็มีน้ำยำที่เราใส่ขวดไว้ เราก็จะมายำนะคะ ใส่ผักที่เราหั่นไว้ มีแครอท มีผัก หอมผักชี ผักขึ้นช่าย มีหอมใหญ่ มีมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็คลุกนะคะ ใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วก็คลุก ใส่น้ำยำ ใส่ เครื่องที่เราเตรียมไว้แล้วก็คลุก คลุก คลุก คลุกเบาๆนะคะ ไม่ต้องคลุกแรง ถ้าเราชิมแล้วมันไม่พอเราก็ใส่อีกนะคะ นี่ไงเสร็จแล้วนะคะ น้ำยำ ยำหมูยอใส่ปลาหมึกของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ถาดนะคะ พร้อมที่จะไปกินโชว์ได้แล้วนะคะ น่าอร่อยมากเลย เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มื้อนี้เฮามาพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้ คือจะกินยำจ้า มื้อนี้ก็เลยเอ็ดยำจ้า ช่องแม่อิ๋มพากินสิพามากินยำจ้า มื้อนี้ นี่ ยำอันนี้เป็นเส้นมาม่าจ้ะ ว่าจะยำใส่อัน เส้นร้อนน่ะมันเบิด นี่ ก็ใส่หมูยอจ้ะ มีหมูยอ มีลูกชิ้นจ้ะ มีปลาหมึก นี่ อันนี้ก็ลวกแบบพอดีพอดีจ้ะ วิธีเฮ็ดก็มีอยู่ในคลิปจ้ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย แล้วก็จนได้มาเป็นถาดนี้เลยจ้ะ สิมีตั้งแต่เอ็ดน้ำยำ เอ็ด วิธีส่วนผสมของน้ำยำเนาะ อยู่ในคลิปด้วยจ้ะ มากินกันเลยจ้ะ มีผักกับเนาะ มีหมักแตงจ้ะ มีผักกาดจ้ะมื้อนี้ กับหมักแตงจ้ะมื้อนี้ กินเลยจ้ะ มื้อนี้สิใส่ส้อมเด้อ ขอใส่ส้อม
ใช้มือบ่ได้มันสิแสบตา
นี่ น้ำยำของเฮา นี่ ชิมน้ำยำก่อน น้ำยำเอ็ดบ่เผ็ดเด้อจ้ะ ไผมักแบบใดก็ปรุงเลยจ้ะ วิธีเฮ็ดก็มีอยู่ในคลิปเลย มื้อนี้ใส่มาม่า
ปลาหมึกกรึบกรึบอร่อยมาก ชิมปลาหมึก ชิมให้เบิ่งแล้ว แต่ว่าบ่ได้บอกว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะ ชิมชิมปลาหมึก ชิมหวาน
กับเส้นมาม่าก็ลวกแบบพอดีพอดีจ้ะลวกแบบบ่เละจ้ะ จิ้มปลาหมึกเฮ็ดตอนใหญ่ๆเลย
เต็มปากเลย
จิ้มกับน้ำยำเราเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ
กินมาม่า
หมูยอปลาหมึกตอนใหญ่โพดพี่น้องเอาตอนใหญ่ๆแบบสะใจไปเลย
แม่ตอนไง
ลูกสาวเพิ่นว่าปลาหมึกตอนใหญ่โพดยำบ่ได้เพิ่นว่า
ยำเบิดแล้ว
ยำแบบบ่ใส่เส้นก็แซ่บ
ปลาหมึกมันแอบอยู่ นี่
ฮอทดอก
ใส่ถุงให้ดีกว่า
เส้นเราลวกแบบแป๊บเดียวจ้ะบ่อืดนะเส้นยังเด้งๆอยู่เลยตักน้ำใส่น้ำกินกับแตงกวาจ้ะ ปลาหมึก ใส่น้ำยำ หมูยอกับเส้น นี่ ปลาหมึกตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ
กินตอนไงบ่ได้ มันได้แล้ว
กับแตง บ่ได้รสเผ็ดปานใดจ้ะ ปลาหมึก
น้ำยำอร่อยมาก แต่ว่าก็แสบลิ้นนิดนึง
จำน้ำ หมูยอคุณจะมีเอ็นติดหน่อยนึง
แต่ก็แซ่บ
กินกับแตง
แตงอร่อยอร่อย เลย ตอนไหน
โควิดเพิ่นว่าบ่ให้ใช้มือ ให้แยก ช้อนแยกส้อมกินจ้ะบ่ให้ใช้มือ คันกินผู้เดียวสิเอามืออยู่ ลูกสาวกินนำ เนี่ย ไผบ่มักเส้นก็บ่ใส่จ้ะก็แซ่บคือกัน เอาตอนเน้นๆเลย
อืม
หมูยอกับตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ
แตง
กับบักแตง
อืม
เหงื่อเริ่มออก <laughs> เหงื่อออกเผ็ด
เขากินน้ำไหมล่ะ
รสชาติแบบ เปรี้ยวเค็มหวานจ้ะ คนมักส้มก็ใส่มะนาวหลายจังซี้ ใส่มะนาวแท้ มะนาวบ่อึดจ้ะมึงอยู่เรือน ต้นมะนาวหลาย
เอ้ย ปลาหมึกเนี่ยไปไหนเบิดอะ
ไอ้มาขายง่ายๆนี่บ่เบิดได้จ้ะ กินได้บ่หลายจ้ะ มันข้าวเดียวก็อิ่มแล้ว แต่ก็อยากเอ็ดมาให้พี่น้องเบิ่ง เริ่ม มื้อเช้านี่ บ่กินข้าวเช้าเลย ย้านกินยำบ่ได้ นั่งกินอยู่กับประมาณเที่ยงๆบ่ายๆค่ะ เพื่อจะลงคลิปได้ก็ บ่ายกว่าบ่ายสองบ่ายสามหมดแล้วพี่น้อง มา แซ่บๆน้ำกัน จิ้มน้ำ ก็อิ่มเลยล่ะพี่น้อง ปลาหมึกข่อยเหี่ยไปใส่เบิด หมดอยู่ในนี่บ่ ออกมา บ่เอ็ดเผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้ พูดน้ำอีกก่อน เข้มข้น สดน้ำ จ้าคลิปนี้ก็ฝากเนาะ นี่กินยำจ้ะยำมาม่า แซ่บๆเลย คลิปหน้าเฮาสิมีหยังมากินกะ ติดตามได้จ้ะลงคลิปเกือบซุมื้อ มีวิธีเฮ็ดให้แล้วก็ เพื่อจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะว่าเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่เฮ็ด ขั้นตอนแบบใดแหน่จ้ะ อยากกินอิหยังอยากให้ เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะคันเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ มื้อนี้ก็ แม่อิ๋มพากินก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า พบกันใหม่เทื่อหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า